เทียบกับหมอนปกติทั่วไปแล้วจะมีความเด้งที่มากกว่าครับ แต่หมอนโคซี่เวลานอนปุ๊บกระดูกสันหลังจะเป็นเส้นตรงเลยครับ
ตอนนอนจริงๆเนี่ยก็จะมีการยุบไปนิดนึงครับเพื่อ support ร่างกายหรือศีรษะของเรานะฮะ packaging ไม่ใหญ่เลยครับ กล่องแค่นี้เลยนะฮะ หมอนโคซี่จากแบรนด์ Chowa เป็นหมอนแบบ memory foam ที่สามารถปรับเพิ่มลดความสูงได้ด้วยตัวเราเองครับ อยากให้สูงหน่อย อยากให้เตี้ยหน่อย ปรับได้เลยครับ เพื่อ support ร่างกายเราที่มีระยะห่างจากเตียงมากขึ้น การที่ปรับความสูงได้แบบนี้นะครับเป็นการตอบโจทย์อย่างมากๆเลย มาพร้อมเทคโนโลยี AirTech นะครับที่ระบายอากาศได้ดี และนอนสบายอย่างมากครับ และมีโปรโมชั่นมาบอกนะครับว่าคุณใส่โค้ดว่า ทรี พลัส สิบ จะได้รับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลย สวัสดีครับ ผมพัดจาก ทรี พลัส รีวิว คุณเคยประสบปัญหานอนหมอนเก่าแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยสบายไหมครับ ตื่นมาแล้วเนี่ยเมื่อยคอเมื่อยไหล่นะครับ รู้สึกว่ามันไม่ fresh ตื่นมาไม่สดชื่นครับ ซึ่งผมเนี่ยก็สังเกตตัวเองนะว่าบางครั้งที่เรานอนหมอนที่ไม่ค่อยโอเคครับ มันจะรู้สึกว่าตื่นมาแล้วนอนไม่เพียงพอครับ เหตุผลที่เป็นแบบนี้เพราะหมอนเดิมอาจจะแบนเกินไปครับ ยุบตัวไม่คืนตัว อันนี้คือหมอนใบเดิมของผมนะฮะ เอ๊ะ คุณดูความจมฮะ เวลานอนปุ๊บเนี่ยคอหักลงไปเลย เนี่ยไหล่อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ คอมันควรจะอยู่แบบอย่างนี้ เห็นป่ะ มันจะถึงนอนสบายครับ คอมันจะได้ไม่หักลงไป แต่อันเนี้ย คอผมศีรษะผมเนี่ยไม่ถึงหมอน <laughs> ผมก็ต้องหักศีรษะลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตื่นมาคอเอียงครับ ไม่สะดวกครับ นอนแล้วก็ ยังไงก็ไม่สบายครับ ไม่ work กับหมอนเดิม วันนี้เราอยู่กับหมอนโคซี่จากแบรนด์ Chowa ครับ เหตุผลที่เราเลือกโคซี่ก็เพราะว่าเป็นหมอนที่สามารถปรับเพิ่มลดความสูงได้ด้วยตัวเราเองครับ
คนเรามีน้ำหนักตัวสรีระที่ต่างกันครับ และชอบท่านอนที่ต่างกัน หมอนที่วัสดุพรีเมียม เพิ่มลดความสูงได้ตามที่เราต้องการ ตอบโจทย์ในการนอนอย่างมากเลยครับ
ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเป็นคนนอนหงายนะ ร่างกายนอนราบไปกับเตียงนะครับ สบายดีนะครับ แต่บางครั้งหรือบางคนที่ชอบนอนตะแคงข้างนะครับ อาจจะนอนก่ายบางข้างแบบนี้ เราก็อยากได้หมอนที่สูงหน่อยนะครับ เพื่อ support ร่างกายเราที่มีระยะห่างจากเตียงมากขึ้นเนี่ย การที่ปรับความสูงได้แบบนี้นะครับ เป็นการตอบโจทย์อย่างมากๆเลย
รวมถึงการรองรับน้ำหนักที่ดีด้วยครับ ทั้งเตียงและหมอนของเราควรจะรองรับน้ำหนักให้ดี เวลานอนตะแคงข้างแนวกระดูกสันหลังของเราควรจะเป็นเส้นตรงให้มากที่สุดครับ ทั้งไม่ให้เกิดความเมื่อยล้า และไม่ส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวครับ ในหมอนเดิมมักเตี้ยแบนเวลานอนหัวก็จะกดลงไปครับ กระดูกสันหลังไม่เป็นเส้นตรง หรือถ้าเกิดว่าเอามาลองกันสองใบเนี่ยก็สูงเกินไปครับ ทำให้คอตั้ง แต่หมอนโคซี่เวลานอนปุ๊บกระดูกสันหลังจะเป็นเส้นตรงเลยครับ ถูกต้องกับหลักสรีระการนอน และช่วยให้ไม่เสียสุขภาพในระยะยาว หมอนโคซี่จากแบรนด์ Chowa ทำให้ศีรษะผมไม่สูงไปไม่ต่ำไป support ได้เป็นอย่างดี เคล็ดลับคือใช้วัสดุอย่างพรีเมียม เช่นไส้หมอนที่เป็น Hyper Memory Foam คุณภาพสูง ไส้หมอนเบาแต่ให้มาเยอะจุใจ รองรับน้ำหนักได้ดี กระจายน้ำหนักได้ดี
คือหมอนตัวนี้มีความนุ่มอย่างมากนะครับ และมันไม่ได้เพียงแค่นุ่มและยุบไปเลยนะครับ ตัวนี้คือนุ่มและฟูคืนตัวกลับมานะครับ
เปรียบเทียบให้ดูนี่คือหมอนโคซี่จากแบรนด์ Chowa ครับ กดมือเข้าไปและปล่อยออกมา จะเห็นว่าหมอนฟูคืนตัวครับ ทดสอบโยนตุ้มน้ำหนักหนักๆลงไปที่หมอนครับ จะเห็นว่าหมอนเนี่ย support ทันที ไม่เด้งรองรับน้ำหนักได้ดี เทียบกับหมอนปกติทั่วไปแล้วจะมีความเด้งที่มากกว่าครับ ปลอกหมอนสีขาวนี้ก็เป็นวัสดุที่พรีเมียมเช่นกันครับ ผิวสัมผัสลื่นละมุน คนที่เป็นภูมิแพ้ก็ใช้งานได้ครับ ไม่ต้องกังวล และมาพร้อมเทคโนโลยี AirTech ที่สามารถระบายอากาศได้ดี หมอนเย็นนอนสบาย
รีวิวจริงจากการใช้หมอนโคซี่จากแบรนด์ Chowa นี้นะครับผมรู้สึกว่าผมนอนสบายขึ้นเยอะ ตื่นเช้ามาไม่เมื่อยคอไม่เมื่อยไหล่ครับ นี่คือขนาดหมอนที่ผมนอนนะครับ ดูแบบนี้เหมือนหมอนจะหนามากนะครับ แต่ตอนนอนจริงๆเนี่ยก็จะมีการยุบไปนิดนึงครับเพื่อ support ร่างกายหรือศีรษะของเรานะฮะ และนี่คือ Hyper Memory Foam ที่ผมเอาออกมาจากหมอนตัวนี้นะครับ อันนี้คือเอาออกมาด้วยนะ ยังไม่ได้เติมด้วยนะครับ อันที่เติมอยู่ตรงนี้ Hyper Memory Foam support ศีรษะและคอเราได้เป็นอย่างดีครับ เราก็หลับสบายนะครับ ทีนี้ท่าที่ยากก็คือตอนที่นอนตะแคงครับ อย่างผมเนี่ยบางครั้งเราชอบนอนตะแคงก่ายหมอนข้างใช่ไหมถ้าหมอนมันเตี้ยเกินไปเนี่ยคอเราก็จะพับลงไปแบบนี้ครับ แน่นอนครับเมื่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าหมอนสูงเกินไปนะครับหรือหมอนที่มันแน่นจนเกินไปเนี่ยคอเราก็จะตั้งแบบนี้ฮะ แต่โคซี่จากแบรนด์ Chowa นี้เนี่ยเวลาผมนอนนะครับ เห็นปะตัวศีรษะผมนะครับตัวไหล่ผมเนี่ยจะอยู่บนหมอนนะครับ ซึ่งไหล่ผมที่มีน้ำหนักมากกว่าเนี่ยก็จะกดหมอนลงไปนะครับทำให้หมอนเนี่ยจมยวบ แต่ก็ยัง support ตัวไหล่ผมอยู่นะครับ ในขณะที่ตัวศีรษะผมที่สูงกว่าไหล่เนี่ย ตัวหมอนก็จะมีความชันขึ้นมานะครับ และรองรับศีรษะผมได้เป็นอย่างดีครับ เห็นไหมทั้งตัวของไหล่ทั้งตัวของศีรษะผมเนี่ยจะถูกหมอน support ไว้นะครับ ดังนั้นตื่นเช้ามาเนี่ยผมจะไม่เมื่อยเลยนะครับ คอผมหัวผมจะไม่เอียงลงไปให้ถึงหมอนนะครับ แต่หมอนเนี่ยจะมีความฟูนุ่มขึ้นมาและ support ศีรษะของผมนั่นเองครับ นี่ความสุดยอดครับของความสูงที่ผมได้มา
โดยมีความสูงของหมอนมาแนะนำครับ ถ้าชอบนอนตะแคงข้าง หมอนควรสูงประมาณ สิบสามถึงสิบแปด เซนติเมตร เป็นความสูงที่เหมาะสม ในใบแนะนำจะมีบอกครับว่านอนท่าไหนใช้ไส้หมอนเท่าไหร่ ยกตัวอย่างการนอนหงายหมอนควรเตี้ยลงมาอีกนิดครับ คือประมาณ สิบถึงสิบสาม เซนติเมตร อันนี้คือจากนอนตะแคงเมื่อกี้ครับ สูงไปหน่อยหนึ่ง ผมก็สามารถปรับเพิ่มลดความสูงได้ด้วยตัวเราเองครับ รูดซิปปลอกหมอนออก รูดซิปหมอนด้านในออก เราเจอกับไส้หมอน Hyper Memory Foam ครับเพิ่มลดได้ตามที่ต้องการเลย คำแนะนำคือเอาออกประมาณหนึ่งส่วนสี่จากของเดิมครับ แต่จริงๆจะมากน้อยก็อยู่ที่เราครับ สามารถปรับเปลี่ยนด้วยตัวเองได้ตลอดเวลา ไส้หมอนนี้ไม่ฟุ้งกระจายเป็นใยๆ ไม่เป็นเกล็ดเหลือบนเตียงด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็รูดซิปปิดครับ จัดหมอนให้เข้าที่เข้าทางก็พร้อมนอนแล้ว ภายในกล่องผลิตภัณฑ์จะมีถุงซิปล็อกมาให้เพื่อเก็บไส้หมอนที่เรานำออกมาครับ อนาคตต้องการเติมกลับไปก็เติมกลับไปได้ และยังมีที่เป็น refill bag อีกถุงนึงด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการถอดปลอกหมอนไปซักเนี่ย คุณก็สามารถถอดได้ อ่ะ แบบนี้เลย นี่เห็นไหมครับ ชุด นี่ครับ อันนี้คือปลอกหมอนนะครับ หมอนโคซี่คุณสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ครับ บริษัทจะรีบจัดส่งให้คุณอย่างฟรีๆถึงบ้านเลย packaging ไม่ใหญ่เลยครับ เนี่ย กล่องแค่นี้เลยนะฮะ ในนี้จะมีทั้งไส้หมอนที่เป็น memory foam เพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่อยากเพิ่มความสูง มาพร้อมคู่มือการไกด์การใช้งานเบื้องต้นครับ และด้านในสุดเนี่ยจะเป็นหมอนโคซี่พร้อมกับปลอกหมอนนะครับ เมื่อแกะออกมาจากถุงซีลนะครับ หมอนจะฟูตัวขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ในไม่กี่วินาที ก็เรียกว่าแทบจะพร้อมนอนแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้คือการรีวิวหมอนโคซี่จากแบรนด์ Chowa จากผมพัท 3PAT Review ครับ ใช้งานจริงแล้ว นอนจริงแล้วจึงมารีวิวนะครับ ผู้สนใจเนี่ยคุณสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ หรือจะเป็นเว็บไซต์ Shopee และแฟนเพจของทางแบรนด์เลยนะครับ และมีโปรโมชั่นมาบอกนะครับว่าคุณใส่โค้ดว่า ทรี พลัส สิบ สาม พลัส สิบ จะได้รับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ย้ำนะครับว่าโค้ด สาม พลัส สิบ ได้ส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าโค้ดนี้ใช้ช่องทางไหนซื้ออย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะบอกไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ และใครที่สนใจหมอนตัวนี้เนี่ยเขาจะมีรับประกันความพึงพอใจอีก เจ็ด วันนะครับ ซื้อไปแล้วไม่ชอบไม่ใช่ไม่ถูกใจ สามารถส่งกลับได้ในสภาพสมบูรณ์ภายใน เจ็ด วันได้เลยนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าคุณต้องชอบเขาอย่างแน่นอน เพราะผมนอนแล้ว ปรับด้วยตัวเองเราชอบเรารักมันฮะ หมอนโคซี่จากแบรนด์ Chowa ครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะ เจอคลิปหน้ากับผมพัท 3PAT Review สวัสดีครับ นิ่มมากนอนสบาย